น,นงกุ้งพี่น้องนึงกุ้งชื่อลอยกวบ,บาทได้เติบอยู่นี่แม่เียดลีบมาเนี่ยลิบกินกุ้งกุ้งหนึ่งน,กกงน,กกงนงะทุกคนกุ้งหนึ่งอรัตกาอวสันแมนว่ากุ้งหนึ่งอารัตกาเน่น่่เนเบิ้งสมแมมเมีไอ้น,นี้อยู่น,ยน,กกน้ำจิ้มทีฟูดนะทุกคนเนี่ยปลอกปลอกปลอกเป็นยัไงฮจิม ทำยังวะเซ็บวะแซ็บสเมยมาหนิเศษเหมือนกันเด้อทุกคนเด้ดอไปเยาไปพ่พอกันตอนกินมาว่าวลายยายห่างพี่น้องสบายดีสบายดีมืัอนี้มาพบมา่อพอกับส่องบอย่องน้อยไฮไลท์คือเกาพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุดสุกคนเนาะเพราะว่า พี่น้องสังพังไทยแถ่ก็บพังเล้าเนาะวันนี้มาพบมาพรกับชองมะยองน้องลายกึก่งเกลายววันนี้ข้าวได้ก<ม>ุ้งเนาะซื้อมาแต่ตลาดเนาะมะยองไปเดินตลาดไทให้เบิรงนกับต้อนฉือนิดนึงเนาะทุกคนไทเฮ้เบิร์นกับข้าวบริตายลายเนาะเพราะว่าเปิดเพลงมาเสียงเพลงดังวันนี้ห้ามากัาบท่านแมน,มน,มนสวัสดีค่ะสบายดีวันนี้มากินข้าวนุ่งกันเดอ้อวันแรกวันนี้ได้กุ้งวันนี้อาหารดีอาหารดีที่สุดอาหารดีมามากมามากินข้าวนุ่งกันเด้อ คาับผมได้คือข้าวเหนียวมีข้าวเหนียวนะมาันบุญลงกะล้งย่าซ่ละไปปลาไปอย่าข่าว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 เอ้าเอฟซีผมได้อมากินข้าวตรงกันวันนี้มีต้นหอมมั้ยเอฟซีบ่อยองมาไหลมีมีเอฟซีหรือว่าบ่อยองมาไหลมีตัวเนี่มีตัวเด้อมาเด้อลองซองด้วยไเลยไปเลยลองติ้งแจกเลยตุ่งเนี่ยอะไรต้องร่างด้วข่าวมอขี้ใจรีสี่สื่อ อู้ตัวใหญ่เลยดอยหนึ่งดอย๕บาทตำขามมอเลยไปโฮเกโตเนาะทำนาไปยอมทำแหมเขาาเต็มๆเลยคนเดียวไปยอมแม้เลยหนึ่งทำอะไำนาคอยบ่เบิ้งรอมมากรึเพล่งแค่บางมีอะไรวันนี้เมาช่องคนเนาะอ้ม่ค่อโตบันนี้บริอวับริโอเด้วอันนี้ด้อบริอวับริอ่างด้ทุกคนนราน้ำอินไลน์จะกินแมแสบ มียำน้ำเนาะเจลที่พูดทำแมมเฮ็ดไดงนะทุกคนมาเป็นไหมันวงมันวงเอาวะนี่ใช่แอมเนี่ยมึม, <า S 2> ม,มอมเจ็บเ,เ,เ,เป็นได้เจลเจลก็เจ็บสบายสบา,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 บายเทมเลย เราเนาะเลฮึพอเราหยาตุ๋ยลงนีนเลยก็ไปยางมาเรากินกับเมียเราเองใครกินกับคนอื่นยังว่าเป็นนาเกียดไิเลยแน่นอนแม่โมเมียนี่ค่ะภรับพอเราหยาน้องสาวแม่บ้านแม่บ้านน้องสาวอืมอื้อืมชื่อเลือดหายบุลงยอง

ตราอยานง,งัดตัวนี้บันออบุ่งนิม่ม่อยากแก้เลยปูอยกมันตุวนอืแก่นอน้ำกระจาในประแทศนะแต่บอส มีลายอย่างอยู่ขนมบ้านแน่ใช่ขนมบ้านก็นมีแล้ววนหยุดกนมาบ้างด้ขนมบ้านก็นมีขนมบวานลงนะลงกตลล็ตามหลานนะตามหลานนี้อานานคมขนกนาดลงเลยแมวแมน่นอนอืมอ ้ำมันน่นม <c oughs> ั่งจับหน่าลงใหญ่ละวอ้ยเผ็ดหรอ <c oughs> ือแม่ก็พุแม <c oughs> ่อก็แม่แล้วก็หลูงพ่อหลุยพระยาตไปน,น,นี้มัอ๋อนี่เอว่ะเกันอ้าวออกว่ะอ๋อ มีแบกแตงคนระับรสชตแตงได้หไหมะราตว่าคบาจะหายผลงจะบาดเจ็หายผู้ลงอ,อ่อนนิ่มรุงนิ่มเนะปรุงอนะร,รักกะแมนบอก่ะแมนอืมันมัน,มน ลองเลย <ไป S 2> ตัวที่สองทำไ <ๆ S 1> มอ่เมื่อกี้อ่่พอถอดต่อไปน้ำลายก็หยุกชดก็น่าจะงบบให้เบิ้งใกล้ไมนี่นี่นนเออ แจ้าักลิ่งบริวารบริโอเรื่องนี้คนเดอันีการชีวิตของชาวบ้านของมายองอาหารดีก็ทีกินเพื่อเี่ยทุกคนเนะเจพอคพวอมแนม่ขนาดมุลงกันยังี่กุลงคำยวเลยเนาะอื อมอมอบ้างทมมบ้างกินซีฟู้ดเก็งเองครับเองเกเทียมหักบ้างต้องอากาแมแมว จะลองกินเป็ได้นอืมจังเลยกวางมันยมาสองคนไอ้น้องไอ้น้องพากินสองคนไอ้น้องพากินเนาะ <c oughs> จะระไรเขามขามวยไงก่ไรกกินเขาอ่มามยอยากแก้นี่ซื้อกุ้งแบบนเมกินแสบพี่น้องมันอยากแก้อีกแืบมั้งโมลุมอมลกอีกอออกุ้งเนยกุ้งอ่อน ตนกระต๊อกรีดอยียงคนรอย่างแบบทุกคนคนตกดินอยู่ไทยเนาะอยู่จังหวัดบุรีคนตกอำเภอบ้านทอง เพื่อป้องต้องนว่าต้นบุรีแค่บอยองเหองงานคนตกลิ้นอ่าจะแม่ไม่เจโตัวอะไรจำม่ต้องเลยเห,ห็นว่าสองต<ร> <laughs> ัวมัดใหญ่หนึ่งคน<ะ>โอเคโตโลเนาะ ขาเบเถอะมันลงทำจะกินมันลงมันนี่มัมนกุุงนี่มัมนต้องปต้องแกะไปไรยนี่ละมันมันก็นั่เพื่อกีหายเขาแน่แน่จะหหยแจวขเขาแน่แน่จะหัวมันนี่สูตรเด็ดอือนี่รความเงย ถนัดนะมั้งจับกระตุ้นกระตุมโต้กัอยู่แล้วทุกคนไม่อรองเ่ะลองเลยห้างเมือง อ้าวเดาคือกูเกตเนาะเนาะเพจซังเนาะแ่บเพ็เพนัแฉะมาเนี่ยอืบก็แล้วก็อ่ไรจ้าปั่ะเจ้าปชมูใสปรามาก

bé bé à. <laughs> ừ. ừ. hả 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 ตักเลยอืมมุใจเลยดี่จกินก็ยีสิบบาทเนีย่ยเราหวนเลยตักเลยินซื้อมาให้พวกเยอ่เกินกินเด้เด็กๆนะ ปั้นไห่เลยตีมใหเล่คุลโต้ฟุลโต้ฟุลโตเนาะกัะบาดเพราะกรรมยามบาดดูแต่กล่องเมื่อดูทางไทยเป็นพวกปูกพวกมึกพวกนี้ที่ถือตัวทั้งบาดบอยองเนาะมวกโย่พวกกินเดฟวะพวกมึกพวกไอ้ลูกซอลูกซิ้นนี่ที่ถือตัวห้อยของห้อยแกงอาหารทะเลเนาะ ว่าบ้านมายองบะมีทะเลมิต่ห่วยห้องห่วยห้องน้องคองบึงเนาะแล้วก็รน,นำคลองน้ำโค้งนะนะตะว่านนำโคง้งทางไทยผลิตเดียววตะวันโคง้งมันบะมีทะเลอาหารทะเลยังกลุ่มยังเร็มแพะตัวไลเ่เไปกันคลองกันมิตรเอาแต่ไทยเลยไปไทย ดูเลยอกักแกักแปะแกะไปนี่เรายองมากับผู้สาวันฝากตะกคนใายกำลังใจหน่อยเ้อตะกน็ไล่ก็แซ่ก็ติดตามนะ จะเลือเบิร์โฆชนาหให้เอาไนมก็ต่อให้ไม่แลนะ้วครเก็บมันช่วงนี้งบกับบริษัยย่เงินในยูทู e กับ ไยบับไยบับนาแค่ซาแอมบริคอยลงคลิปมนันอีมากคับผู้เช้าซาแ่มน,มน้ำมดปนอย่างเงี้ยงงามคงงามวาสา,าน ให้ว่าสาวแม่ง,งามกดหนึ่งวะว่าสาวแมมกินร้ายบนต้องกดคนเงมากปะอืมอ๋ออีิงเหรอ,อ,อะไ้เอาคนเงิมาประมาณนึงได้มาเอาตัได้เอาตัวมไดได้ไ มันบอกอันนั้นเนาะดีอย่างหนึ่งในบริการแก่เราอะไรก็ว่าอีกครับบอกลายๆเดือเอา้วอะไรส่งนี้อยู่บ้านเราจะเกี่ยวเข้าแล้วเนาะเริ่มนะเริ่มนะบางคนจะเกี่ยวบางคนเนี่มุเกี่ยวจะของแซมมี่นี่ย่างหากัเข้าอย่างนะตั้งกำลังมากกำลังมากนและประมาณกลางเดือน ปลายเดือนไปเกี่ยวเด็จกจะไดนนาะทางบ้านเฮาเกี่ยวข้าวหรอบ่มีเอฟซีทางบ้า,อบอานเฮาอยู่บอ่อย่าพูดเด้ทางนั้นเ,น,เ,เออน,นี่นยเกี่ยวข้าวหรือยังมีคนอันซอยเกี่ยวข้าวหรอบ่ให้บอย่องกับสาวแม่ไปเกี่ยวข้าสวสอยเด้อแ <c oughs> ม่นปะฮะบ่โมเม่นเลยอยากคนดูไปได้เสาร์ชะะเช้าไหมแม่ลองกินมันบ่ลองลอง ใกล้หอนหน้าหนาวแล้วบ้านเฮาเนาะหนาวแล้วอยู่บ้าน,นาคุณน่าจะเห็ดบ้านพลามกินก็ยู่กอ,องไฟโอ้ผู้บ่าวผู้สาวเพื่อนนาะหน้าหนาวพอดีเลยเดียนะทุกคนเนดียไปดูอัอนี้มือตอนสิบอะไรเนาะทุกคนเนาะคลิปนี้เขากะยิทายเบิ่งประมาณนี้นะู่แล้วเนาะสำหรับโคตที่มังหาคลิปเขาก,กับฝาก,ก็ไหลก็แจก็ติดตามบบเร่งจะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพอยอมหนะ้าไไลท์หรือว่าเป็นกำลังใจให้ช่วงเข้าเนาะให้มีกำลังใจคลิปต่อไปเนาะ เชิงว่าโดนๆชี้อัพลงตัวหนึ่งซ้ำชี้มือเลยว่าเป็นอาทิตย์ชี้อัพลงตัวหนึ่งกรับภาคทุกคนเบิ่งเลยเป็นกำลังใจให้เขาหน่อยเด้อเอา,เอเอาละสำหรับคลิปนี้ที่ไทยเบิ้งก็มาในแหละไปเจอกันกินน้ำกินไงสำหรับคลิปนี้่คลิปเก่ากันว่นางสบายดีสบายสวัสดีครับขอบคุณทุกคนเดอ้อบา๊บายบายเข้ามาเบิ่งในเดอ้อ